แต่มันก็เป็นศิลปะของการคั่ว เพราะว่า roaster ก็ต้องใช้ทักษะมากการเข้าใจเมล็ดว่าเอ๊ะจุดไหนอ่ะมันถึงพอดี ไม่แบบสุดไปข้างหนึ่ง การคั่วมันมี สาม ระดับใช่ไหม ระดับ light roast ที่เราเหมาะกับมาชงฟิลเตอร์ที่มันไฮไลท์เรื่องความเปรี้ยวกลิ่นจากเมล็ดได้เยอะที่สุดนะ แล้วก็เถิบมาเป็น medium roast ที่จะคั่วขึ้นมานิดนึงมันก็จะ develop โทนน้ำตาล ก็เหมาะกับไปชงเอสเปรสโซ่หรือว่ากาแฟโทนที่แบบมีช็อกโกแลตหรือน้ำตาลเงี้ยที่ใช้จะใช้บ่อยครับ แล้วก็สุดท้ายคือ dark roast ก็เหมาะสำหรับที่เน้นเรื่องการรสจากการคั่วแบบรสน้ำตาลไหม้รส smoke เงี้ยมันก็สามารถไปชงเอสเปรสโซ่แล้วสู้นมสู้ความหวานได้ดีครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม ระดับใช่ไหมเริ่มจาก Omni ก่อน Omni roast อ่ะมันจะอยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง light roast กับ medium roast เพราะว่าการคั่วแบบเนี้ยมันก็มีทั้งจุดเด่นและจุดด้อย จุดเด่นคือเขาก็สามารถคั่วมาแบบเดียวเนี่ยแหละ สามารถนำไปชงได้สองอย่าง ชงจะเอาไป drip เป็นฟิลเตอร์ก็ได้ หรือว่าเอาเป็นเอสเปรสโซ่ก็ได้ก็ไม่ขะเขิน ก็ยังสามารถได้รสที่ดี มี body จากการชงเอสเปรสโซ่ได้ความเปรี้ยวเมื่อชงเป็นฟิลเตอร์เนี่ยครับ แต่จุดด้อยของเขาก็คือ ก็คือบางคนก็จะบอกว่ามันก็ไม่สุดสักทาง เหมือนไปชงเป็นเป็นฟิลเตอร์ ก็แบบไฮไลท์ได้ไม่สุดเอาไปชงเป็นเอสเปรสโซ่ body หรือว่าความ intensity ความเข้มข้นของช็อตที่สกัดออกมาได้ก็ไม่สุดเท่ากับการคั่วอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แต่ทำไมถึงเขาคั่วอันนี้กัน เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดการ ก็คือคั่วมาแบบเดียวเนี่ยแหละ ไม่ต้องคั่วแยกฟิลเตอร์หรือว่าเอสเปรสโซ่เขาก็เลยคั่วมาแบบเดียวครับเราอาจจะเห็นอยู่หน้าถุง Omni roast ครับ แต่มันก็เป็นศิลปะของการคั่ว เพราะว่า roaster ก็ต้องใช้ทักษะมากการเข้าใจเมล็ดว่าเอ๊ะจุดไหนอ่ะมันถึงพอดี ไม่แบบสุดไปข้างหนึ่งแล้วแบบเป็นจุดที่แบบพอดีทั้งสองอย่างครับนี่ก็ต้องใช้ทั้งประสบการณ์และความสามารถของ roaster ครับ ส่วนอีกสไตล์หนึ่งคือ Nordic Nordic เนี่ยจะยังอยู่ฝั่ง light light roast ฝั่งฟิลเตอร์แต่จะค่อนไปอ่อนกว่า light อีกครับ จะเป็นสไตล์การคั่วจากเรียกว่ากลุ่มกลุ่ม Nordic ก็คือมีสวีเดน ฟินแลนด์ ไอร์แลนด์ นอร์เวย์เฉยเห็นพี่ที่เคยไปไปเที่ยวที่ประเทศเราเนี่ยเฉยก็ได้ฟังว่าที่มาของการคั่วสไตล์เนี่ยมันมาจากการที่ที่เขาดื่มกาแฟกันเยอะมากแบบต่อวันอะหมายถึงแบบคนนึงอาจจะดื่มวันละถึง สามสี่ แก้ว เขาก็เลยไม่ไม่นิยมกาแฟที่มันคั่วเข้มที่มันรสหนักเกินไปเขาเหมาะกับอยากดื่มอะไรที่มันกาแฟมันรสเบาๆรสที่มันแบบหอมๆครับ มันก็เลยกำเนิดเป็นเป็นการคั่วแบบ Nordic style ที่แบบไฮไลท์เรื่องกลิ่น มากกว่าเรื่อง body เท่าที่เฉยรู้ก็คือรู้ว่าจริงๆอ่ะการคั่วแบบ Nordic เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของแบบยุคกาแฟพิเศษได้เลยนะที่เราเริ่มกินกาแฟคั่วอ่อนลงกินกาแฟเน้นรสชาติจากเมล็ดมากขึ้นไม่ใช่จากการคั่วมาจากยุคก่อนครับ ถ้าถ้าอยากสายสุดก็ต้องสั่งจากประเทศต้นทางมาแต่เดี๋ยวนี้ก็มีร้านกาแฟชื่อร้านลาคาบ้าเขาก็เป็นแบรนด์ import มาเปิดในไทยเลยครับก็สามารถไปตามหาลองชิมกาแฟ Nordic style ได้จากที่นี่ครับ
เอาใหม่ดิ หึ
นั่นแหละเอายกตัวอย่างสี่อันก็พอละ
อืม
จำไม่ได้ฮะ
เออ
ไม่มีก็จำไม่ได้ อ่ะ
และเรายังมีคอนเทนต์ความรู้กาแฟดีๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เข้าใจโลกกาแฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook Page coof C O O F แล้วพบกันค่ะ